สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 65 ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ห่วงใย และเป็นกังวล ทั้งโทรและก็ไลน์ มากมาย ผมต้องขอโทษที่ไม่ได้รับสายทุกๆท่านเลย เพราะว่า อยู่ในช่วงที่ ผมใช้ความคิด เยอะมาก รวมทั้ง ดูแลเด็กๆ แต่ก็ซอมบี้ด้วย บวกกับอากาศทางบ้านผม เปลี่ยน เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอุ่น ก็เลยเจ็บคอนิดๆระหว่างที่ผมคิด ตรึกตรอง ตามคำสัญญาที่ผมให้กับ FC 2 วัน ที่ผมให้คำสัญญากับ พ่อแม่ พ่อวิทยาและก็แม่ ที่วันนั้น ที่ท่านออกจาก ห้อง ICU แล้วก็มาอยู่เป็นห้องปกติ แต่ท่านก็ เตือนสติผม หลายๆอย่าง ให้รัก FC แล้วก็ คุณแม่ก็ พูดถึง ความรัก มันมากกว่าเงินทอง ของ FC ทำให้ผม ก็รู้สึกหลากหลายอารมณ์ ระหว่างที่ผม กลับมาบ้านแล้วก็คิดอะไรต่างๆนานาใช่ไหม ผมโทรไปเมื่อวานตอนเย็น ตอนค่ำๆจะโทรไปถามอาการของพ่อกับแม่ คือพ่อแม่ไม่ได้รับสายก็เป็น <coughs> คุณหมอรับ ผมก็เลยถามอาการท่านเป็นยังไงมั่ง ท่านบอกว่าหลังจากคุยกับผมวันนั้นก็ ท่านดู ซึมๆท่าน ไม่ค่อยดีขึ้นเลย ทุกคนผมแบบ เข่าทรุดเลยอะ ก็คือขออนุญาตว่าคุยกับพ่อได้ไหม พยาบาลก็บอกว่า คุณหมอบอกว่า ให้คุยได้แป๊บเดียวนะ ผมก็เลย ได้คุยกับพ่อ และแม่ก็อยู่ข้างๆด้วย คำแรกที่พ่อถามผม ว่า ลูกเป็นยังไงมั่ง ลูกได้ทำคลิปให้ FC หรือยัง FC เขากำลังรอลูกอยู่นะ โอ้ คือทุกคนผมแบบ โอ้พ่อแบบพ่อเขาคิดในเรื่องตรงนี้อะตลอดเลยอะทุกคน เขาคิดในเรื่องตรงนี้ตลอดเลยอะ ผมก็เลย บอกพ่อว่าครับพ่อผมทำตามสัญญา เพราะวันนี้ผมคือวันนี้คือวันที่อัดคลิปผมบอกว่าวันนี้ผมจะลง คลิปให้ FC ดู ตามคำสัญญา พ่อยิ้มแบบตาท่านแบบเบิกบานมากเลยอะ คือท่านแบบ ท่านมีความสุขอะจนแม่น้ำตาคลอเลยอะ พยาบาลก็น้ำตาคลอ คือผมก็เลยบอกว่า ก็คือคุยไม่นานเนี่ยทุกคนผมก็ พ่อก็ขอบคุณมากผมบอกโอ้ไม่ผมขอบคุณพ่อต่างหากอะไรเนี่ยผมว่าพ่อพักผ่อนเยอะๆนะอะไรเงี้ย เขาก็ ขอบคุณแล้วก็ผมก็วางสายแล้วก็คุยกับแม่ต่อ แม่ก็บอกว่า แม่ขอบคุณนะลูก ที่ลูก ได้คิดแล้วก็ ทำเพื่อพ่อแม่แล้วก็ทำเพื่อ FC ทุกคนที่เขารักลูก แม่ก็ถามผมต่ออีกว่า แล้ว อาหารอะไรของหมาขาดเหลืออะไรหรือเปล่า ผมก็ <laughs> แม่ก็ยังเป็นห่วงผมอะทุกคนคือทั้งสองท่านนะเป็นห่วงผมอะ คือ ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเอาสุขภาพแม่ก่อน คือแม่ห่วงอะ แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะให้ เลขาอะไรไปดูให้ว่ามันขาดเหลืออะไร ผมก็ขอบคุณแม่เนาะ คือทุกคน คือหลังจากผมวางสายผม ผมนี่คือรู้สึกว่าผมแย่มากๆเลยที่ ท่านทั้งสองแบบเมตตาผมและให้ คำปรึกษาแนะนำตั้งวันก่อนแต่ท่านก็ ให้เกียรติผมที่แบบให้ผมคิดเองอะไรเนี่ยทุกคนผมก็ ไม่รู้ยังไงผมมีความรักที่แบบบริสุทธิ์มากๆเลยทุกคน ผมขอโทษอ่ะผมขอโทษพ่อกับแม่แล้วผมก็วันนี้ผมก็เลยมาอัดคลิป แล้ว บวกกับที่ผมอ่านคอมเมนต์ทุกๆท่านอ่ะที่เขียนมาในคอมเมนต์คลิปอ่ะผมก็ยิ่งรู้สึกแบบ เหมือนทำร้ายพวกท่านหรือเปล่าเงี้ย ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย เนาะเพราะว่า มันอยู่ในช่วงอารมณ์ที่ อารมณ์สับสนนะทุกคน เพราะเหมือนที่ผมบอกอ่ะ คือ ทำ YouTube มันไม่ได้อะไรมากมายก่ายกองแต่มันทำแล้วเรามีความสุขไง จู่ๆเรามาเปลืองตัวตรงตอนนั้นเราผมก็เลยรู้สึกแย่ ตอนนี้ผม ได้รับพลังบวกจาก พ่อแม่ แล้วก็ FC ป้าป้าแม่แม่ต่างๆที่ส่งกำลังใจมามากมายมากเลย ผมก็ ขอขอบคุณนะผมก็ขอให้ ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์นี้ผมก็ขอให้ ช่องผมมีแต่ความรัก มีแต่ความรักความอบอุ่นความสุข ความอิ่ม เนาะผมก็ ขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วทุกคนก็ ผมก็จะเป็น คนดี เป็นคน ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองก็จะเป็น ชีวิต ปกติ มันเคยทำอะไรก็จะทำแบบนั้น ก็จะดูแลเด็กๆจนไม่รู้ใครจะจากกันเนาะเพราะว่า คือผมถูกลิขิตมา คู่กับพวกเด็กๆทั้ง7แล้วก็ซอมบี้ แล้วก็ พ่อแม่แล้วก็ FC ทุกท่าน ผมขอขอบ ซอมบี้อย่ากัด ซอมบี้มานี่เดี๋ยว นี่เลย นี่เลย หยุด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  หยุดหยุด มาซอมบี้มานี่เลย อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน ไม่แจ็คสันหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด แจ็คสันแจ็คสัน หยุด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  หยุดมาเวล แจ็คสันเธออย่า นานุ เธออยู่ในตักตาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณที่ FC ทุกท่าน ยังรอคอยผมอยู่ รอคอยผมที่จะกลับมา ผมซาบซึ้ง และ รู้ถึงความรักพลังความรัก พลังบวกของทุกๆท่าน และสิ่งที่ ผม ไม่อาจจะลืมได้ก็คือ พ่อวิทยาและก็คุณแม่ ที่ คอยเตือนสติ แล้วก็ให้ความรักผมมากมาย จนผม ไม่รู้จะบรรยายยังไง ผมก็อยากให้คลิปนี้เป็น คลิปที่ มีความสุข ที่ทุกๆท่าน ได้เห็น เจ็ดประจันบานและก็ซอมบี้ ผมขอส่งพลัง ทั้งหมดนี้ พลังความรักของ FC ไปให้ พ่อวิทยาและคุณแม่ ให้สุขภาพแข็งแรงขอให้หาย จากการป่วย ขอให้ออกจากโรงพยาบาลไวๆ กลับมาเหมือนเดิม ลูกคนนี้ จะยึดหลัก การทำความดีแล้วก็ รัก เจ็ดประจันบานแล้วก็ซอมบี้ ไปจนเขาหมดอายุไข และผมก็ จะดูแลความรัก ที่ FC มอบให้ผม และพ่อแม่ที่มอบให้ผม ไป จนวันตาย ขอบคุณครับ